สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ OnePlus Nord CE ห้าG มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย OnePlus ที่มาพร้อมกับจอ AMOLED เก้าสิบHz Snap เจ็ดห้าศูนย์จี ในราคาเริ่มต้นเพียง หมื่น บาท ส่วนจะมีสเปคและก็จะมีอะไรที่เราควรที่จะรู้ก่อนซื้อมือถือรุ่นนี้กันบ้าง เอาเป็นว่าไปรับชมในคลิปวันนี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ กับผม Dream m e r y Up Let's go ก็เพิ่งเปิดตัวไปหมาดๆนะครับสำหรับ OnePlus Nord CE นั่นเอง ซึ่งมือถือรุ่นนี้ครับก็จะเป็นมือถือเรทราคากลางๆนะครับที่ทาง OnePlus เนี่ยเขาได้จัดออกมาให้ผู้ชมเนี่ยได้จับจองกันนะฮะก่อนหน้านี้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า OnePlus นะครับจะเป็นแบรนด์มือถือที่ผลิตออกมาเฉพาะเรือธงเท่านั้น และในช่วงหลังๆครับทาง OnePlus เนี่ยก็ให้ความสำคัญกับมือถือในเรทราคากลางๆ ที่สามารถจับต้องได้นะครับในเรทราคาไม่ถึงหมื่นหรือว่าหมื่นต้นๆ ซึ่งบอกได้เลยว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะให้ความสนใจกันมากเลยทีเดียวครับ โดยเฉพาะซีรีส์ OnePlus Nord นั่นเอง ซึ่งบอกได้เลยครับว่ายอดขายเนี่ยโอ้โหถล่มทลายมาก และล่าสุดครับเจ้าตัว OnePlus Nord CE เนี่ยก็เพิ่งเปิดตัวออกมานะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือเรทราคากลางๆนะครับ ราคาหมื่นต้นๆ แต่ว่ารองรับเครือข่าย ห้าG นั่นเอง ก่อนอื่นเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูในด้านของการดีไซน์กันก่อนเลยนะครับ โดยมือถือรุ่นนี้เนี่ยการดีไซน์ฝาหลังเนี่ยก็จะคล้ายๆกับ OnePlus รุ่นอื่นๆนะครับ เอาง่ายๆก็คล้ายๆกับ OnePlus Nord เลยนะครับ การดีไซน์กล้องหลังเนี่ยก็จะเรียงตรงลงมานะครับตามสไตล์เลย แล้วก็มีโลโก้ OnePlus ตรงกลางตัวเครื่อง ฝาหลังนะครับจะมีสีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ สีแรกครับก็จะเป็นสี Blue Watch นะครับ สีถัดมาก็จะเป็นสี Charcoal Ink นะครับ แล้วก็สีสุดท้ายก็จะเป็นสี Silver Ray นั่นเอง ส่วนในด้านของการดีไซน์หน้าจอครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Punch Hole Display นะครับ การวางตำแหน่งกล้องหน้าเนี่ยก็จะอยู่มุมบนซ้าย เดี๋ยวเรามาดูสเปคภายในกันบ้างดีกว่านะครับ รุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดสี่สาม นิ้ว ความละเอียดจะเป็น Full เอช ดี Plus นะครับ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น AMOLED ค่า refresh rate หน้าจอครับ รุ่นนี้จะให้มาที่ เก้าสิบ Hz ด้วยกัน ซึ่งในด้านของหน้าจอครับก็ยอมรับเลยว่าก็กลางๆนะครับยังไม่ได้ว้าวมากนะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าให้สเปคมาต่ำกว่านี้เนี่ยก็ไม่นับว่าเป็น OnePlus นะครับ ขึ้นชื่อว่า OnePlus ครับแน่นอนว่าจะต้องให้ค่า refresh rate มาเยอะๆ เพราะในหน้าจอเนี่ยแน่นอนว่าขั้นต่ำจะต้องเลือกใช้เป็น AMOLED อย่างแน่นอนนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องครับตัวนี้จะอยู่ที่ ร้อยเจ็ดสิบ กรัมเท่านั้นเองนะฮะ ซึ่งก็ถือว่าเบามากๆเลยนะครับ
Is so slim.
ในด้านของถาดใส่ซิมตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Slot นะครับ สามารถใส่ได้สองซิมการ์ด แล้วก็ไม่สามารถเพิ่ม Micro SD card ได้นั่นเอง ระบบรักษาความปลอดภัยครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นการสแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอครับ แล้วก็ระบบจดจำใบหน้า ส่วนในด้านของการทำงานครับ แน่นอนว่าจะต้องรันมาด้วย Android สิบเอ็ด ครับ ครอบทับมาด้วย Oxygen โอ เอส เวอร์ชันสิบเอ็ด จากทาง OnePlus CPU ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Qualcomm Snapdragon เจ็ดห้าศูนย์ ห้าG Octa Core เพราะความเร็วสูงสุดอยู่ที่ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ครับเลือกใช้เป็น Adreno หกหนึ่งเก้า แน่นอนว่า CPU ตัวนี้ครับก็เป็น Snapdragon Series เจ็ด ที่รองรับเครือข่าย ห้าG อีกรุ่นหนึ่งความพิเศษของ CPU รุ่นนี้ครับก็เป็นสถาปัตยกรรม แปด นาโนเมตรนั่นเองบอกได้เลยว่าในด้านของความเร็วเนี่ยมีมาให้อย่างแน่นอน แถมรุ่นนี้ยังประหยัดพลังงานอีกด้วยนะครับ การใช้งานทั่วไปนะครับ การเล่นสื่อโซเชียลมัลติมีเดียเนี่ยบอกได้เลยว่าหายห่วงแน่นอน หรือว่าจะเป็นการเล่นเกมครับ ผมบอกได้เลยว่าขึ้นชื่อ Snapdragon Series เจ็ด แล้วเนี่ยส สบายๆนะครับเล่นเกมได้ชิลๆเลยนะฮะมาดูในด้านของเรื่องกล้องกันบ้างครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้กล้องหลังมาที่ สาม ตัวนะครับเป็นแบบ Triple Camera ตัวหลักเนี่ยจะอยู่ที่ หกสิบสี่ ล้านพิกเซลนะครับรูรับแสงที่ เอฟ หนึ่งจุดแปด เป็นกล้องเลนส์ wide บวกด้วยเลนส์ ultra wide ครับ แปด ล้านพิกเซลแล้วก็เลนส์ Depth Sensor อีก สอง ล้านพิกเซลสามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหลังครับได้ที่ความละเอียด โฟร์ เค สามสิบ frame rate แล้วก็มีการกันสั่นแบบซอฟต์แวร์มาให้ด้วยนะครับส่วนกล้องหน้าครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะให้ความละเอียดมาอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลรูรับแสงที่ เอฟ สองจุดห้า ครับเป็นกล้องเลนส์ wide สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดกล้องหน้าได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หกสิบ frame rate ในด้านของเรื่องกล้องนะครับ OnePlus เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์มือถืออีกแบรนด์หนึ่งที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวมากๆแถมในด้านของ skin tone เนี่ยบอกได้เลยว่าไม่เหมือนใครอย่างแน่นอนแถมในด้านของความละเอียดครับผมมองว่า OnePlus เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่ยัดความละเอียดมาเยอะนะครับหลังๆนะรู้สึกว่าเขาจะให้ความละเอียดมาเยอะพอสมควรเลยสำหรับใครนะครับที่อยากจะได้ภาพที่ความละเอียดเยอะๆเอาไป crop เอาไปปรับแต่งอะไรต่างๆนะครับ OnePlus เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอีกแบรนด์หนึ่งเลยนะครับมาดูในด้านของการรองรับต่างๆกันบ้างดีกว่านะครับอย่างที่บอกไปว่ามือถือรุ่นนี้นะครับก็รองรับเครือข่าย ห้าจี เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ Bluetooth เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน ห้าจุดหนึ่ง นะครับรองรับ Wi-Fi เวอร์ชันห้า นะครับ จี พี เอส เอ็น เอฟ ซี ยังมีมาให้ตามปกติเลยพอร์ตการเชื่อมต่อครับตัวนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับแจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า เนี่ยก็ยังมีมาให้นะครับยังไม่ได้โดนตัดออกไปไหนเนาะแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอยู่ที่ สามสิบ วัตต์ซึ่งทาง OnePlus นะครับเขาเคลมมาว่าจาก ศูนย์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาชาร์จเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับซึ่งก็ถือว่าเร็วพอสมควรเลยนะดีกว่าไม่ให้มานะครับมาดูในด้านของราคากันบ้างดีกว่านะครับสำหรับเจ้าตัว OnePlus Nord CE ตัวนี้ก็เปิดตัวในต่างประเทศนะครับซึ่งราคาที่เปิดตัวมาครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจมากๆโดยจะมีทั้งหมดนะครับสามความจุด้วยกันนะครับความจุเริ่มต้นก็จะเป็นรุ่น แรม หก กิกนะครับรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาเนี่ยจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย บาทขยับขึ้นมาครับเป็นรุ่น แรม แปด กิกรอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ราคาจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทแล้วก็รุ่นท็อปสุดครับก็จะเป็นรุ่นแรม สิบสอง กิกรอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาเนี่ยจะอยู่ราวประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย บาทนั่นเองโดยราคาทั้งหมดที่ผมกล่าวมานะครับก็จะอ้างอิงจากการเปิดตัวในฝั่งของยุโรปนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมือถือรุ่นนี้ยังไม่ได้เปิดตัวในไทยนะครับแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเข้าไทยหรือเปล่าแต่ว่าส่วนตัวนะครับผมมองว่าโอกาสที่จะเข้าไทยเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะว่า OnePlus Nord ครับส่วนใหญ่เนี่ยทำตลาดทั่วโลกอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็คาดการณ์ว่าถ้าเกิดว่าราคาที่เข้าไทยมานะครับน่าจะบวกลบไม่เกิน หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทประมาณนี้เลยนะครับซึ่งจริงๆนะครับเจ้าตัว OnePlus Nord CE ตัวนี้เนี่ยก็น่าสนใจตรงที่ว่าเป็นมือถือที่รองรับเครือข่าย ห้าจี สเปคเนี่ยจัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับถ้าจะให้เทียบกับฝั่งของแบรนด์จีนเนี่ยบอกได้เลยว่าสูสีอยู่นะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นครับยังไงเราก็ต้องรอการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยย้ำนะครับว่าความคิดเห็นส่วนตัวคิดว่ายังไงก็ต้องเปิดตัวในไทยอย่างแน่นอนนะครับ และนี่เลยครับก็คือทั้งหมดของสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ OnePlus Nord CE ห้าG มือถือรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย OnePlus ที่รองรับเครือข่าย ห้าG ในราคาเริ่มต้นเพียง หมื่น บาท คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับมือถือรุ่นนี้ชอบหรือไม่สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลย และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมครับอยากจะติดตามช่องทางอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter หรือว่าจะเป็นเว็บไซต์ของเรานะครับ ZIXZESTER ดอท คอม สามารถติดตามรายละเอียดข่าวสารนะครับเกี่ยวกับแวดวงการ ไอ ที หรือว่าวงการมือถือได้เลยนะครับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream m o l y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกคนครับ See you again ลาก่อน